สวัสดีนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ ได้เปิดชมคลิปนี้ นี่คือทุเรียนอายุประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ ของผมเองนะ ทีนี้เนี่ยจะอธิบายว่า ผม ได้นำ Q Plant สูตรหนึ่ง นะครับมาใส่ก่อนหน้านี้ประมาณสัก ร่วม ยี่สิบ วันแล้วนะครับ น่าจะได้ละ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าประมาณนี้ฮะนะผมก็บางทีวันที่อาจจะจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าคร่าวๆได้ว่าประมาณนี้นะครับ เนี่ยสภาพที่ได้ก็คือว่าได้ชุดใบใหม่ขึ้นมาสวยๆนะทั้งแปลงเลยนะครับทั้งแปลงเลย สภาพนี้หมดเลยนะครับใบดูเหมือนว่าจะขึ้นพร้อมกันหมด ซึ่งเป็นผลดีกับเราในการทำ ยอดนะครับ เนี่ยเอามาให้ดูกันเป็นประจักษ์พยานกันว่า Q Plant สูตรหนึ่งเนี่ยสามารถใช้กับทุเรียนได้นะครับ สามารถใช้กับทุเรียนได้แทนปุ๋ยเคมีที่เราเคยใช้กันอยู่นะครับเพื่อที่จะมา ฟื้นฟูลำต้นฟื้นฟูใบ ดึงใบนะฮะดึงใบฟื้นฟูต้นดึงใบแล้วก็ บำรุงราก ตามที่เราทำกันนะครับคือ Q Plant เราใช้ได้เลย ใช้ได้จริงๆนะครับเนี่ยผมเอามาทดลองใช้ให้ดูแล้ว ขึ้นใบเร็วมากครับผม ใบสวย อ่านี่ฮะ ส่วนสูตรสองเนี่ยตามที่รู้กันนะครับเราใส่ ตอนที่เราสะสมอาหารนะครับเมื่อใบเราทำมาครบแล้วสามชุด เราก็ใส่ Q Plant สูตรสองสะสมอาหารนะครับสะสมอาหาร อืม นี่ฮะ พอสะสมอาหารก็นู่นละฮะ รอออกดอก แล้วเราก็หยุดใส่กัน หยุดใส่ Q Plant สูตรสองใส่อีกครั้งก็ตอนที่เราขึ้นลูกแล้วนู่นนะฮะจนเราตัดลูกง่ายๆครับ นะครับง่ายๆเดี๋ยวมาให้ชมกัน เอ่อผมไม่ขอเดินนะ <laughs> มันเดินไม่ไหววันนี้เจ็บขา ให้ดูกันแค่นี้ นะครับพอจะดูออก นี่ฮะ ใบสวยมากครับผม มั่นใจได้เลยครับคนที่ลังเลอยู่นะครับตอนนี้ก็โอเคนะฮะคือใช้ได้นะครับใช้ได้ ผมนำมาใส่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันก็ดีทุเรียนก็ดี สรุปโดยรวมก็คือว่ามันใช้ได้ทุกชนิดอะฮะมันใช้ได้ทุก กับพืชเราทุกอย่างที่เราปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นขนุนไม้ยืนต้นนะครับใส่ได้หมดเลยขนุนทุเรียน เงาะลำไยลองกองอะไรทุกอย่างคือใส่ได้หมด นะครับ มีพวกพวกพาไปใส่ที่เบตงแจ้งกลับมาว่า โอ้โหขึ้นใบเร็วมากสวยมาก ชื่นชมดีใจเลยผม นะครับนี่เอามาให้ชมกันนะเอามาให้ชมกันนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับเพื่อความมั่นใจทุกๆท่านที่ยังลังเลอยู่ก็นี่แหละฮะ นะครับ เอาฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ